ทุกคนมันเป็นเมืองแห่งรถรางอะเนาะ เราก็เจอรถรางโดเรมอนด้วยน่ารักมากเลยสิ น่ารัก ทุกคนตอนนี้ หน่อยมาที่เช่ารถแล้วนะคะ เห็นไหมเป็นโตโยต้าเลยนะคะ ที่เมืองโทยามะนะคะ ก็เขาเปิดเก้าโมงเช้านะคะ เราก็ ไปเดินรอบๆในเมืองรอไปทานข้าวรอ เพราะว่าเรามากันตั้งแต่เช้าเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะขับรถเที่ยวแต่ว่าเห็นไหมว่าฝนมันปลอยอีกแล้ว ฝนตกเบาๆนะคะ ชอบเมืองนี้อ่ะเงียบสงบมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะว่าตูนอ่ะจองมาตั้งแต่ที่ ที่กรุงเทพแล้วนะคะ แล้วก็เราก็มารับรถที่ จริงๆโตโยต้าเลยนะคะ มันมีแทบจะทุกสาขาแหละ อันนี้น่าจะเป็นรถที่เราได้นะคะ นี่ ก็เรามากันสองคน เราก็เลยเลือกคันที่มัน กระทัดรัดไม่ต้องคันใหญ่มาก อันนี้ อันนี้ปีที่เรามากันเรา ปีที่มากับแม่มั้ง เราก็ใช้แบบนี้ ดู นี่ค่ะ ตูนก็ไปตรวจสอบรถข้างในกับเจ้าหน้าที่เขานะคะ เรียบร้อยแล้ว ที่นั่งรอ หนาวมาก อากาศเย็นอะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะไปเที่ยวไหน ตอนนี้ไม่อยากพูดอะไรเสียงดังมาก แล้วก็อากาศเย็นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ ไปแล้วนะ นี่เจ้าหน้าที่เขาจะมาตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถพร้อมกับเรานะคะ ถ้าสมมุติเราเจอรอยเจออะไรแบบไหนเราก็แจ้งเขาตั้งแต่ตรงนี้เลย ได้รถมาแล้วนะคะทุกคน ก็หลังจากที่ ตรวจความเรียบร้อยของรถละ เราก็นี่ คนละขับนะคะ ชูสองนิ้วเมื่อกี้
Panic panic
เห็นบอกว่า panic มาก <laughs> ก็ต้องจูนสมองประมาณ สิบ นาทีกว่าจะแบบจะโอเค เพราะว่าการมาเช่ารถขับที่ญี่ปุ่นเนี่ย
กฎระเบียบเยอะมาก
กฎระเบียบมันก็จะเยอะกว่าที่ไทยนะคะ ถามว่าเราก็ เราก็ต้องศึกษาเนาะแล้วก็เราก็ไม่อยากจะให้มีปัญหาอยู่แล้วแล้วอย่าง
เพราะว่าค่าปรับแพง
เออค่าปรับก็จะแพงก็อย่างที่หลาย ๆ คนทราบก็คือ เราต้องมีใบขับขี่สากลนะคะ ที่เราทำมา ใบขับขี่มันจะอยู่ได้หนึ่งปีเนาะถ้าหมดเราก็ไปไปต่อมา แล้วถึงเราจะเราถึงจะมาเช่ารถที่นี่ขับได้นะคะทุกคน แล้วก็ในชอบเมืองนี้นะ เมืองโทยามะ มันค่อนข้างที่จะเงียบสงบอะค่ะ แล้วก็ คนน้อยมากเมื่อเช้า เราออกจากโรงแรมตอนหกโมงเช้าเชื่อปะไม่มีคนเลย แล้วแบบเงียบมากค่ะ แล้วก็อากาศด้วยความที่มันอากาศเย็นๆนะ เราเลยมีความรู้สึกว่าหลังจากที่เมื่อวานอะ เราอยู่ที่อูเอโนะใช่ปะเรามาถึง แล้วเราช้อปปิ้งอะไรกันก่อนที่เราจะจะนั่งชินคันเซ็นมาเนี่ย คือคนพลุกพล่านมาก คือคนเยอะจนเราต้องแบบคนเยอะมาก แต่พอมาที่เมืองนี้มันแบบมันปรับ mood ไม่ทันเลยอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ฝนตกปรอยๆนะคะ ก็มีความอึมครึมทุกคนดู มีความอึมครึมนะ แต่เมืองเขาก็แบบ ชอบอะ แต่ว่าเดี๋ยวเราตั้งใจว่า plan ของเราคือเราจะไปล่องเเรือที่แม่น้ำ Shogawa นะคะ Shogawa river เนาะไปดูว่าเราไปแล้วบรรยากาศที่นู่นจะเป็นยังไงนะคะ แต่หน่อยว่าน่าจะอึมครึม แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเรามาแล้ว ถ้าเรามัวแต่รอให้ฝนมันมันหยุดหรือว่าฟ้าเปิดเนี่ย เราก็จะไม่ได้เที่ยวสักทีนะคะเราก็ตั้งใจว่าโอเคเราก็ไปได้วิวแบบไหนก็ตามนั้นนะคะ โอเคเดี๋ยวไปดูวิวกันค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะทุกคนถึงเป็นจุดที่เรามาล่องเรือตรงหุบเขาตรงแม่น้ำ Shogawa นะคะ Shogawa river นะคะ มาถึงก็คนเยอะเหมือนกันนะ ก็ทุกคนดูวิวข้างหลังก่อน วิวดีมากเลยค่ะ ใบไม้มันค่อยๆทยอยเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทัวร์ตรงที่เรือข้างล่างนี้นะคะ เราอาจจะต้องได้ลงไปแล้วนะ เราไปซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ คนละ สามพันสี่ร้อย เยนนะคะ เขาให้ อันนี้เขาบอกว่าถ้ามันหน้าหนาวเนี่ย มันจะเป็นวิวประมาณนี้นะคะ แต่ที่เรามามันเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใช้เวลาน่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวไปดูกันเนาะไปตอนนี้หน่อยก็ขึ้นมาบนเรือแล้วนะคะทุกคน เรือก็จะล่องไปและเราก็มีเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในการล่องนี่ค่ะ อันนี้ค่ะ เห็นนะ ทุกคนสวยมากตอนนี้ก็เราก็ล่องเรือมาถึงจุดที่มันเป็นไฮไลท์แล้วนะคะทุกคนทุกคนดูด้านหลังค่ะ เป็นสะพานแดงเฮ้ยสองสะพานเลยสวยมากทุกคนดูฟินมากเลยค่ะ บรรยากาศดีด้วยนะอันนี้ลงมาชั้นล่างของเรือนะคะ จริงๆเรือมันมีสองชั้นเราก็สามารถดูวิวได้หลากหลายนะทุกคน ทุกคนดูสวยมากจริงโอ้ยแล้วแบบ <laughs> สะพานของจริงคือ มันใหญ่มันกว้างเนี่ยนะ ทุกคนสวยมาก ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงด้านในแล้วนะคะเอ่อจุดที่เขาปักตรงนี้ถ้าหน่อยจำไม่ผิดก็คือจะเป็นเหมือนโรงแรมออนเซ็นนะคะ ที่ให้เข้ามาค้างคืนได้คือต้องจองก่อนเท่านั้นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ขอโทษถ้าข้อมูลไม่แน่นนะคะ แต่จุดนี้เป็นเหมือนโรงโรงแรมนะทุกคน เนี่ยดูดิ ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยนะ ตอนนี้มันไม่หนาวมากนะคะ ก็ โอ้สวยอะ สวยมาก สวยมาก เราออกมาจากจุดที่เราล่องเรือแล้วนะทุกคน ก็ความรู้สึก ก็โอเค ดีเลย ตกคนละ สามพันหกร้อย เยนหน่อยว่าคุ้มนะ เพราะว่าเราจะไม่ได้เจอวิวอะไรแบบนี้ทุกครั้ง ไม่ได้เจอบ่อยๆเนาะ อากาศ สิบ องศากับวิวแล้วแบบมันดีอะ อากาศดีมาก แล้วก็ตอนที่เรามาเนี่ยก็อย่างที่เห็นเนาะว่า ใบไม้มันยังเปลี่ยนสีได้แบบไม่ ไม่พีคอะ มันยังไม่พีค มันก็ยังมีเหลืองส้มเขียวปนๆกันไปก็ยังไม่พีคมาก แต่ก็สวยนะ ลองคิดดูว่าถ้ามาช่วงที่มันพีคแบบแดงๆอะ มันโอ้โห มันคงจะสวยมาก แล้วก็ในการที่เขาให้เรามาค่ะทุกคน มันเป็นช่วงหน้าหนาว หน้าหนาวเขาก็ล่องนะ เธอคิดดูสิว่ามันเป็นหิมะในภาพคือสวยมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครมาที่นี่จังหวัดโทยามะ อยากจะมาก็ ก็หนึ่งเป็นอีกหนึ่ง list ไว้นะ เก็บไว้ ให้ให้เราได้แบบเปิดประสบการณ์อะไรที่เรายังไม่เคยเนาะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่หมู่บ้านโอคายามะนะคะ เป็นหมู่บ้านโบราณคล้ายๆหมู่บ้านชิราคาวาโกะแหละ เราอยากจะไปที่นี่เพราะว่ามันมันน่าจะคนน่าจะไม่เยอะเท่าชิราคาวาโกะ แล้วมันก็อยู่โซนๆเดียวกันแหละทุกทุกคนเป็นหมู่บ้านที่ทรงหลังคากาโชเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราจะไปดูว่าบรรยากาศที่นั่นในช่วงฤดูนี้จะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้แดดออกแล้วดีใจมากฝนไม่ตกทุกคนตอนแรกอะตอนที่ล่องเรือแล้วตอนขากลับอะมันตกปล่อยๆใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือแดดออกแล้วเราก็เลยโอ้ happy นิดนึง ขออย่าให้ตกแล้วกันมาก็อย่าเป็นลูกรักของสายฝนเลยเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างทางแล้วไปดูกันต่อว่ามีอะไรอีกนะคะ ไปละ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะทุกคน หมู่บ้าน Ainokura นะคะ นี่ Ainokura กัชโชวิลเลจนะคะ หมู่บ้านที่นี่ก็จะเป็น หมู่บ้านทรงกัชโชหลังคาเหมือนคล้ายๆชิราคาวาโกะนะคะ แต่เราเลือกที่จะมาที่นี่เนาะเพราะว่าคนน่าจะไม่เยอะ แล้วก็ใครขับรถมาเหมือนเราเนี่ยก็จะมีค่าที่จอดรถตรงนี้นะคะ หนึ่งพัน เยนนะคะทุกคน ก็แต่ว่าเราไม่รู้นะว่าถ้ามารถสาธารณะแบบไหน อันนี้เรารีวิวเฉพาะแบบที่เราขับรถมานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูทุกคนดูทางเข้า เดี๋ยวหน่อยให้ดูทางเข้า แก มันเหมือนแบบนะแบบนี้นะ แต่ว่าดูตรงนี้เห็นไหมวิวสวยมาก โหแบบขับรถมาจะบอกว่าดื่มด่ำกับวิวแบบ สวยทุกที่สวยไปหมด ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก แล้วก็นี่เขาตอนที่เราเข้ามานะคะ คุณลุงคนที่เก็บค่าที่จอดรถเขาก็จะมีตัว เป็นไกด์ให้ดูนะคะ ว่าเป็นแบบไหน อันนี้ spring summer autumn winter อู้ winter ดูดิ ทุกคนดู winter แบบหิมะแบบมันก็จะเหมือนที่ลาฟาโกะเนาะวิ autumn อันนี้ช่วงที่เรามานี่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะปะเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวดูตาม ตามไกด์มันนะ ว้าว ก็ใหญ่เหมือนกันนะ เรามาครั้งแรกนะ เราก็ยังไม่รู้มาก อุ้ยมีร้านอาหารด้วยปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะปะเดี๋ยวตามหน่อยมานะ มาถึงแล้วนะคะทุกคน อ้าว เออ มันมีที่จอดรถข้างในด้วย คุณลุงโดนคุณลุงหลอกเดินมา จริงๆเราขับเข้ามาทุกคนมันจะมีเห็นไหม มันมีที่จอดรถด้วยจ้า ฉันก็จอดข้างนอก หนึ่งพันเยนจ้ะ แล้วก็ได้เดินเข้ามาหุ้ยถ้าแบบ
ประมาณกิโล
เดินมาถึงโลเหรอ
ประมาณกิโล
เดินเข้ามาถ้าเราจอดข้างนอกนะ เราจะเดินเข้ามาอีกประมาณหนึ่งโล เราจะโดนคุณลุงแกล้งเรา แต่ถ้าเรามาจอดข้างในเราก็จะคือแบบ เราก็จะเจอเลยค่ะทุกคน ว้าว วิข้างบนน่ะ ทุกคนดู เห็นไหมมองเห็นภูเขาหรือเปล่า นะคะ
သူတို့သူတို့လည်းခံ
ว้าว
သူတို့လည်းခံလိုက်ရမလား
ข้างบนก็แบบ ข้างบนก็จะเริ่มแบบเปลี่ยนสี ในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่ามันอาจจะดูมืดๆนะ แต่ว่าของจริงคือแบบสวยอะ เธอฉันไม่ใช่ลูกรักสายฝนแล้วจ้ะ ฝนหยุดจ้ะเพราะฉันมา เฮ้ย เห็นไหมว่าคนไม่เยอะคนไม่พลุกพล่านค่ะ เห็นไหมคนน้อย ถือว่าคนไม่พลุกพล่านนะที่เนี้ย ถ้าเราไปชิราคาวาโกะ คนก็คือแบบน่าจะแบบ มหาศาลแล้วช่วง autumn ด้วยอะ โอ้ยดูดูดิ
เย็น
สวยมากอะ ตูนที่นี่เสียที่ค่าที่จอดปะเนี่ย ก็น่าจะเสียเหมือนกันเนาะ ใครมาช่วงเวลาแบบ ใครอยากมาช่วงที่มันไม่หนาวมากอะ ก็ให้มาช่วงที่เรามานะคะ ประมาณ ประมาณต้นเดือนพฤศจิกา
กำลังดี
กำลังดี อากาศแบบ สิบองศานิดๆ คือแบบ มันไม่ต้องเป็นมิชลินอะทุกคนนึกออกปะ เพราะแบบมันหนาวมาก ถามว่ามันก็จะอาจ บางคนก็อาจจะชอบหนาวๆอะ ชอบแบบ หิมะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็จะแบบต้อง หนาวมากนะ เราไปโทคุมาคือแบบ อื้อหือ หนาวจริง ค่ำเร็วด้วย แต่พูดถึงตอนเวลาอย่างนี้ก็ค่ำเร็วเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูวิวจุดอื่นกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูวิวตรงนี้นะคะ ไปดู สวยไหม หน่อยว่าวิวตรงนี้สวยนะ ถ้าใครอยากดูวิวตรงนี้นะ เดินเข้ามาใช่ป่ะ เดินเข้ามาแล้วมันจะมีซอยตรงซ้าย ซอยแรกเลย เลี้ยวเข้ามาจนสุดซอย ไม่เท่าไหร่นะ แล้วพอหันหลังกลับไปเราจะได้วิวนี้ สวยมาก ที่รักขยับมา เดินตาม สวยนะ ทุกคนดูเห็นไหม ข้างหลังมีทรงบ้านแล้วก็เป็นเขา แบบใบไม้เปลี่ยนสีกำลังสวยเลยเนาะ ยังไม่พีคมาก แต่ว่ามันก็เป็นเหลือง เป็นเหลือง เป็นแดง เป็นเขียวแล้วว่าดีมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าจุดอื่นตรงจุด viewpoint อะไหนไม่แน่ใจว่าตรงไหน เดี๋ยวดูตาม map ที่คุณลุงให้แล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงจุด viewpoint กันนะคะ โอเค ระหว่างที่เราเดินมานะคะทุกคน ที่เนี่ยเงียบสงบมากเลยนะ คนยังไม่พลุกพล่านเนาะ ถ้าใคร เอ่อ ชอบอะไรที่มันเงียบๆแบบเราเนี่ย ก็ลองมาที่ที่นี่ดูนะคะ บ้านบางหลังเนี่ยหน่อยว่ามันยังมีคนพักอาศัยอยู่นะ เพราะว่ายังเห็นเขาปลูกผักอะไรแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูตรงจุด viewpoint กันนะคะ นี่เขาบอกว่าจุด viewpoint อีกหกสิบเมตร เดี๋ยวเราเดินขึ้นมาแล้วกัน แต่สวยนะ ดู โหทางชันเหมือนกันนะทุกคน ขึ้นมาละคนก็ พอประมาณนึงนะแต่ทางชันมากนะระวัง อ๋อสวย ก็คือมันจะเป็นภูเขาข้างหลัง นี่เห็นไหมที่หน่อยบอกว่าจุดเนี้ยน่าจะเป็นจุด viewpoint ทุกคนดู สวยมากเป็นภูเขาแบบสลับกันซ้อนกัน แล้วมันเป็นใบไม้เปลี่ยนสีแต่ตอนนี้ฝนตกแล้วเดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อตามไปดูเลย เขามีร้านอาหารด้วยนะทุกคน นี่ ที่นี่ก็จะเป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็ร้านของฝากนะคะ สำหรับที่ใครมาก็ เหมือนจะเป็นพวก อะไรอะ อ๋อของทอด โซบะ ขนมหวานโซบะร้อนๆก็ถ้าใครมาแล้วก็ นี่ ก็ดี เผื่อมีอะไรรองท้องเนาะแล้วก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆเนาะแบบที่แบบ อ๋อเครื่องจักสานต่างๆก็ดูมีครบนะ นี่ถ้าใครมาที่นี่ก็ ไม่ต้องห่วง มีของกินด้วย ตอนนี้เราออกมาแล้วนะคะทุกคนเราออกจากหมู่บ้าน Ainokura มาแล้วนะคะแล้วก็ มันมีเวลาเหลือไงตอนนี้ยังไม่ถึงบ่ายสองเลย แล้วก็เราก็ตั้งใจจะไปที่ Hida นะคะไปเมือง Hida เมืองปลาคาร์ฟเนาะที่มันมีปลาคาร์ฟอยู่อยู่ท่อระบายน้ำอะที่มันใสๆอะเรายังไม่เคยไปเดี๋ยวเราจะไปกันก็ถามว่า หมู่บ้าน Ainokura เป็นไงสำหรับหน่อยนะคะในก็มีความรู้สึกว่ามันเงียบสงบแล้วก็ โอเคค่ะ นักท่องเที่ยวไม่เยอะโอ้สวยสวยเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนเดี๋ยวดูวิวเดี๋ยววิวจะหายก่อนเนาะอุ้ยในกล้องเห็นไหมอ่ะ สวยมากเลยนะ โอ้ สวยมากคือ ของจริงอ่ะ มันเหลืองมันส้มมันแดงแล้วนะคะ มันก็จะมีเขียวมาด้วยเนาะทุกคนแต่ว่าในกล้องอ่ะหน่อยไม่แน่ใจว่ามันจะอะไรแบบไหนยังไงเนาะในกล้องอาจจะมืดๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเรื่องหมู่บ้าน Ainokura กันต่อยังคุยไม่จบ เอ่อก็สำหรับความรู้สึกของหน่อยความความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ถามว่ามีอะไรไหม มันก็จะเหมือนคล้ายๆกับหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านโบราณหลายๆที่อย่างปีที่แล้วที่ที่หน่อยไปมาหมู่บ้านโอโออุจิจุคุตรงนั้นก็คล้ายๆกันเลยค่ะ เป็นหมู่บ้านทรงกัตโชแต่ชิราคาวาโกะนะยังไม่เคยไป แต่ว่าก็คงจะไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แต่ชิราคาวาโกะก็อย่างที่รู้เนาะมัน mass คนเยอะ เราก็เลยเลือกที่จะไม่ไป เราชอบอะไรที่คนน้อยๆนิดนึง ก็มาก็ได้ ถ้ามาก็คือวิวสวยอะไรสวยเหมือนกัน ก็อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างทางในช่วงที่เราจะไปเมือง Hida กันนะคะ แต่หน่อยจะบอกว่าทุกคนวิวสวยมาก ใช้คำว่าสวยได้เปลืองจริง ๆ ค่ะ อันนี้ไม่หลอก เดี๋ยวให้ดู อันนี้ล่าสุดเออเห็นไหมสวยมาก คือมันคือที่สุดจริง สุดจริงมันหน้าใบไม้เปลี่ยนสีก็คือขนาดยังไม่พีคคิดดูว่าอาทิตย์หนึ่งตรงน่าจะพีคไหมเนาะน่าจะประมาณหลังจากนี้ประมาณ ซึ่งหน่อยไม่ชัวร์นะ บางทีมันก็อาจจะร่วงก็ได้นะ เราก็ไม่รู้ถ้า ถ้าหลังจากนี้อาทิตย์หน้าเนี่ยหน่อยว่าน่าจะน่าจะแดงเยอะแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างทางกันนะคะ บ๊ายบายทุกคนตอนนี้เรามาถึงเมือง Hida แล้วนะคะ ที่เราตั้งใจว่าจะมาดูปลาคาร์ฟในท่อระบายน้ำใช่ไหมคะ เราอยากจะให้ทุกคนดูค่ะทันทัน
อยู่ไหน
แกไม่มีปลาคาร์ฟเลยค่ะ สรุปที่เราดูในรูปในคลิปที่คนรีวิวมาคือสรุปไม่มีนะคะ เราก็บอกโอ๊ยฉันมาจากโทยามะเพื่อที่จะมาดูปลาคาร์ฟในท่อระบายน้ำแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือน้ำใสมากค่ะ น้ำใสมาก อันนี้คือท่อระบายน้ำบ้านเขาทุกคนคือแบบใสมาก จริงๆเนี่ยเราไปเช็คข้อมูลมาก็คือปลาคาร์ฟเนี่ยเขาจะมาช่วงที่มันหน้าร้อนอะเข้าใจปะที่น้ำมันไม่เย็นคือตอนนี้มันหนาวแล้วสิบองศา ปลาก็คือเขาก็จะไปจำศีลแล้วนะคะ สรุปก็คือถ้าใครมาช่วงเดียวกันกันหน่อยไม่ต้องมานะ ก็จะไม่เจอนะคะ แต่ว่า เราแอบเห็นน้องตัวหนึ่งเป็น introvert อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราเดินไปดูน้องกันค่ะ ก็สรุปว่าถ้าใครมาช่วงหน้าหนาวนะคะ เราจะไม่ได้เจอน้องปลาคาร์ฟนะคะลำธารก็จะใส แบบนี้ค่ะอย่างเห็นเลย ที่เราเจอหนึ่งตัวแต่ว่าพอกลับไปอีกก็คือน้องไม่อยู่แล้วน้องน่าจะว่ายไปแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็จะได้เจอบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆนะทุกคนเห็นไหม กำลังแดงเหลืองชมพูสวยมากเลยค่ะ ถ้ามาช่วงนี้อาจจะได้วิวอีกประมาณนึงเนาะเราก็ดูแล้วก็ที่เนี่ย ถ้าแถบอื่นอะไม่ค่อยมีคนแต่พอมาจุดเนี้ย คนเยอะนะคะ ถ้าใครมาก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ควร list นะคะ เราเดินกลับมาค่ะ น้องยังว่ายอยู่ตรงนี้ทุกคนดูเห็นไหม ที่เหลือตัวเดียวโอ้ น้องเป็น introvert อะไม่ไปกับเพื่อน แต่เขาเหมือนเขาแบบเขาแก่แล้วหรือเปล่าเขาว่ายทวนน้ำอะดูเหมือนเขาแบบช้ามากเลยค่ะ น่าจะไปไม่ทันเพื่อน อาจจะช้านิดนึงนะสู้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  เดี๋ยวจะกลับมาหาใหม่นะ ไปไปไปบ๊ายบาย <laughs> เดินกันต่อแล้วค่ะ ก็อยากให้ทุกคนดูบรรยากาศเมืองเขานะคะ คือแบบเธอวันนี้วันอาทิตย์ คนแทบไม่มีส่วนมากเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ เขาเหมือนไม่ออกมาข้างนอกกันเลยอะ ก็ หลังจากที่เรา ตั้งใจมาดูปลาคาร์ฟในท่อระบายน้ำแต่ไม่ได้ศึกษามาก่อนว่าเขาจะไม่ออกมาให้เราดูตอนฤดูหนาว ก็ไม่เป็นไรเจอน้องหนึ่งตัวถ้วน แล้วก็กำลัง เดินหาอะไรกิน แล้วก็คิดว่า
น่าจะไม่มีเลย
น่าจะไม่มีอะไรกินเหมือนเดิม ก็เลยเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะกลับไปที่โทยามะแล้วกัน แล้วก็ไปหาอะไรกินที่นู่นนะคะ เพราะว่า เงียบมากอะทุกคน เป็นเมืองที่แบบ แกพวกแกดู อ่ะ ให้ดูนะ ดู อ่ะ ให้ดู บรรยากาศ ที่รักแบบดู อ่ะ ดูสิ มันเงียบมากแก เงียบสุดๆ แต่ว่าเราก็ชอบไง มันไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ มันมัน พูดถึงเรื่องของกินมันก็คงจะมีแหละร้านที่แบบว่า เขา เปิดขายแต่เราก็คือไม่รู้ไง แล้วก็บรรยากาศมันก็เงาๆนะเนี่ยดูตามในกล้องเลยนะคะ ดูดิ เนี่ยปิด ร้านรวงคือปิดหมดเลย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรามาวันอาทิตย์ด้วย แต่เขาก็ไม่ออกมาข้างนอกกันเลยอะ่ะ เออเจอพี่ผู้ชายข้างหลังจูงสุนัขไปไปเดินเดินเล่น โอเค ก็ น่าจะจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ก็กลับไปที่โทยามะ ไปหาอะไรอะไรอร่อยกิน อยากกินราเมงอีกแล้ว <laughs> ก็ ไปละ เดี๋ยวตัดไปบรรยากาศเลยนะคะ บ๊ายบาย